Hello student, I'm teacher One. I'm teaching English class 2. สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูวรฤทัยอริยเลิกษ์หรือคุณครูวันนั่นเอง สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เด็กๆ คงจะได้หนังสือในวิชาภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ด้วยกัน 2 เล่ม เล่มแรกนะคะก็คือ Let's Go Student Book เล่มนี้นะคะเราจะใช้เรียนนะคะตลอดปีการศึกษาเลย และอีกเล่มหนึ่งนะคะก็คือ Let's Go Workbook เล่มนี้จะเป็นในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำพร้อมกันตอนเปิดเรียนนะคะ เด็กๆอาจจะเปิดไปดูก่อนได้นะคะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันตอนเปิดเรียนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher One นะคะก็จะมาสอนเด็กๆนะคะใน Unit 1 นะคะ At school เด็กๆ take out your student book นะคะ Let's go เด็กๆ หยิบหนังสือ Let's go ขึ้นมาเลยค่ะ Open your book page 4 นะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 4 ค่ะ เด็กๆดูนะคะ Unit 1 at school สำหรับคำว่า school นะคะ เด็กๆเคยเรียนมาแล้วในชั้นป .1 คำนี้แปลว่าโรงเรียนนั่นเอง at school ก็คือที่โรงเรียนนะคะ ใน Unit 1 เนี่ยเราจะเรียนเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับที่โรงเรียนว่าที่โรงเรียนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆดูค่ะ Let's talk นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกัน A listen and say listen คืออะไรเอ่ย listen คือการฟังใช่ไหมคะ say คือการพูดค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเนื้อหานะคะ เดี๋ยววันนี้ teacher มีวิดีโอมาให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไป watch video เกี่ยวกับสกอตและเคทกันก่อนค่ะ
Scott! Scott! Hi, Scott.
Oh, hello, Kate.
How are you?
I'm okay. Thanks. How about you?
Pretty good. How about you? How are you?
Let's play.
Okay. Look, there's Scott.
Scott, let's play.
Sorry, I can't.
Oh, okay.
Goodbye, Scott.
Goodbye, Scott.
See you later, alligator.
เมื่อสักครู่นี้เด็กๆดูกันทันไหมเอ่ย เรื่องราวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของสกอตแล้วก็เคทนั่นเอง เมื่อเขามาเจอกันที่โรงเรียนใช่ไหมเอ่ย เมื่อเวลาที่เราเจอกันเนี่ยเราก็ต้องมีการกล่าวทักทายกัน เมื่อมีการจะจากลาก็ต้องมีการกล่าวลากันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหานะคะ ในหนังสือกันเลยนะคะ เด็กๆ Point your book ของเด็กๆเลยนะคะ ชี้ตาม เด็กๆ listen ฟังนะคะ แล้วก็ repeat after me อ่านตาม teacher นะคะ ทีละประโยค Hi Scott, how are you? I'm okay, thanks. How about you? Pretty good. เด็กๆมาดูต่อไปค่ะ เลื่อนมือมา Goodbye Scott. See you later. เมื่อสักครู่นี้เราได้อ่านไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวของสกอตแล้วก็เคทนะคะ ก็มีการทักทายกันใช่ไหมเป็นเรื่องราวของสกอตใช่ไหมคะ เคทเขามาเจอสกอตเขาก็ถามกับสกอตว่า Hi Scott, how are you? ใช่ไหมคะ Hi Scott สวัสดี Scott how are you? คุณเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมสกอตเขาก็ตอบกลับว่า I'm okay, thanks. ฉันสบายดี ขอบคุณ How about you? แล้วคุณล่ะ ใช่ไหมคะ และทีนี้เคทก็ตอบกลับว่า pretty good. Pretty คำนี้นะคะเด็กๆไม่ได้แปลว่าน่ารักนะคะ แต่แปลว่าค่อนข้างจะนะคะ ก็คือเคทเขาตอบกลับมาว่าก็ค่อนข้างจะดี ฉันค่อนข้างจะดี เมื่อตะกี้นี้เราเป็นการกล่าวทักทายกันแล้ว เมื่อมีการกล่าวทักทายอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการจากลาเห็นไหมคะ เพื่อนๆเขาก็พูดพร้อมกันว่า goodbye Scott ลาก่อน Scott นะคะ สกอตเขาก็โบกมือตอบกลับว่า see you later ใช่ไหมคะ ก็คือเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hi Scott, how are you? I'm okay, thanks. How about you? Pretty good. Goodbye Scott. See you later. นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องราวของเคทกับสกอตในการเจอกันแล้วกล่าวทักทาย เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าเวลาที่เคทเนี่ยเขาถามสกอตเห็นไหมคะ Hi Scott, how are you? ประโยคนี้เราจะคุ้นเคยกันมากเลยเวลาที่เราทักทายกันถามตอบใช่ไหมคะว่า How are you? คุณสบายดีไหม เด็กๆมักจะตอบกันว่า I'm fine ฉันสบายดีแต่ว่าในเรื่องนี้นะคะ สกอตเขาตอบว่า I'm okay. I'm okay ก็ใช้แทน I'm fine ได้เหมือนกันก็แปลว่าฉันสบายดี หรือเด็กๆจะไม่ใช้ I'm okay จะเปลี่ยนเป็น I'm good ก็ดีก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะตอบนอกเหนือจากคำว่า I'm fine ได้นั่นเอง และเด็กๆจะเห็นคำว่า am am คำนี้เห็นไหมคะ Am คำนี้ย่อมาจาก I แล้วก็ am นะคะ เป็นรูปย่อของ I กับ am นั่นเองอ่ะเด็กๆ มาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นการทบทวนเนื้อหาที่เด็กๆได้เรียนไปนะคะ เราจะลองมาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ How about you นะคะ คุณสบายดีไหม เมื่อกี้ Teacher วันบอกไปแล้วว่า เราสามารถตอบได้มากกว่าคำว่า I'm fine นั่นก็คือ I'm okay ก็ได้นะคะ Pretty good ก็ค่อนข้างจะดี หรือว่า I'm alright ก็ได้ I'm good ก็ได้นะคะ เราหรือจะเป็น I'm well ก็ได้นะคะ เราสามารถตอบได้หลายแบบเลย ทีนี้เมื่อเราทักทายกันแล้วก็ต้องมีการจากลาใช่ไหมคะ เราก็สามารถลาได้ว่า goodbye ลาก่อนหรือว่า bye bye นะคะ หรือ see you later เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นั่นเอง และอันนี้จะเป็นรูปย่อเห็นไหมคะ ที่ teacher อธิบายไปเมื่อกี้นี้ I กับ am ใช่ไหมคะ ย่อเป็น am นั่นเอง ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของเคทกับสกอตนะคะ ยังไงเด็กๆ อย่าลืมไปรีวิวทบทวนนะคะในเนื้อหานะคะใน unit ที่ 1 นะคะ At school นั่นเอง เด็กๆสามารถที่จะไปอ่านทบทวนดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหัวข้อของ A Listen and Say หรือว่า Listen and Sing หรือจะเป็นเรื่องราวของการกล่าวทักทายใน Unit 1 นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะใน unit หน้า My Things นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ